สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่คนคุย หรือว่าคนที่เป็นแฟน คนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ หรือคนที่เงียบหายกันในช่วงนี้นะคะ ก็คือมีปัญหากันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีสมบูรณ์แบบอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีคู่ด้วย ก็ให้ข้ามคลิปนี้ไป เดี๋ยวมัน เอ่อไปเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เรื่องราวตรงนี้สามารถสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ ช่องของพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยานะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูแล้วมันตรงกับคุณก็สามารถดูได้เออเนาะ แล้วก็อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องราวส่วนตัวนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะนะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว หรือแอดไลน์ไม่เป็นเข้าไปดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนด้วยลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ราคาค่าครูก็ใต้คลิปนี้หรือนะคะจะแบบโทรคุยก็มี เอ่อ สามร้อยห้าร้อย บาทไม่เกินนี้ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ก็รับสอนอ่านไพ่อยู่ด้วยค่ะ สอนแบบออนไลน์นะคะ ไม่ต้องเดินทางมาสอนตัวต่อตัวด้วยค่ะอ่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานอยู่ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาสลับกันได้ อย่าเอาไปตัดสินเนาะ มาดูกันเลยค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตที่ผ่านมา The Tower ค่ะ นะคะ The Tower อ่า หก ถ้วย Temperance มีชาวราศีธนูเข้ามาเกี่ยวข้อง King ถือถ้วย ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ เป็นใครก็ได้นะคะ สลับกันได้ด้วย ไพ่บอกว่า The Tower เกิดการทะเลาะจับโป๊ะได้แบบฉับพลัน มีปัญหาแบบรุนแรงเกิดขึ้นเหมือนฟ้าผ่าเลยนะคะ อาจจะรับไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ มีเรื่องของความสัมพันธ์เก่าคนเก่า หรือเรื่องราวเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Temperance นะคะ กับ King ถือถ้วยเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีใครที่ถือสองมืออารมณ์แบบว่าคนเก่าก็ไม่ปล่อยคนใหม่ก็ยังบาลานซ์เก็บไว้นะคะ สี่เหรียญยังเหมือนกับว่าไม่ยอมปล่อยเห็นแก่ตัวอาจมีเรื่องของ การเงินนะคะ เรื่องของเอ่อผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมีคนคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวมากๆกอดทุกอย่างไว้รับทุกอย่างไว้แต่ไม่ยอมปล่อยเอ่อความรู้สึกที่จริงจังหรือให้เต็มที่มีความรักนะพลอยมองว่าถ้าคุณมีปัญหากับคนแบบนี้ที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ย เขาก็รักคุณคุณก็รักเขาแต่เขาอาจจะรัก มากรักน้อยอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่พวกคุณเจออยู่ก็อาจจะเขาอาจจะรักคุณน้อยเกินไปก็ได้นะแล้วก็ไพ่ Temperance นะไม่ยอมปล่อยค่ะพยายามปรับนะคะพยายามปรับทั้งที่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วตัวคุณเองก็เหนื่อยมากๆนะความสัมพันธ์ดูห่างเหินค่ะเพราะว่าสี่เหรียญอาจจะบางคนอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่อาจจะไม่ค่อยคุยกันอาจจะไม่ได้มาเปิดใจคุยหรือคุยหลายรอบแล้วมันก็ยังคงเป็นสภาวะเดิมสี่ถ้วยมันทำให้คุณแบบค่อนข้างที่ที่เหมือนเหงาอะเหมือนเหงาคนที่ต้องดูแลตัวเองนะคะอ่าอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนแอก็ต้องดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะไพ่พลังงานของเอ่อคุณนะคะชาวราศีสิงห์กับคู่กรณีคนละห้าใบค่ะ ขอพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ห้าใบค่ะ ขอพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ห้าใบสิบดาบว้าวนะคะไพ่คิงเหรียญเอ่อคิงไม้ราศีธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูสิบถ้วย อัศวินถือดาบแล้วก็สามไม้โอ้เศร้ามากๆเลยเนาะเหนื่อยด้วยนะก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกเลยทะเลาะกันมีปัญหารุนแรงนะคะอาจจะเป็นสงครามเย็นที่มันรู้สึกว่าอยู่ในใจที่ร้อนอยากจะระเบิดออกมาก็ได้แต่บางคู่บางคนระเบิดออกมาแล้วค่ะ คู่กรณีค่ะควีนถือดาบนะมีพื้นที่ของตัวเองมากๆสามดาบนะคะรักสามเศร้าได้หรือปัญหาที่เคลียร์กันไม่ได้โอ้พลังงานของพวกคุณเหมือนคนตีกันคนที่พร้อมจะใส่กันเสมอไม่มีใครอ่อนให้ใครคิงถือดาบธาตุไฟได้อ๋อไม่ใช่ค่ะธาตุลมเนาะพูดผิดนะเอ่อธาตุลมนะก็มิถุนตุลกุมนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะแล้วก็เอ่อสองไม้เท้า สองดาบค่ะ พลังงานของความสัมพันธ์นี้นะคะเกี่ยวโยงกันเลยไพ่บอกว่าตัวคุณชาวราศีสิงห์ทุกข์ใจมากๆเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะขณะนี้เลยนะสิบดาบเหนื่อยโดนแทงข้างหลังเจ็บปวดทะเลาะมีปัญหาที่มันเหมือนเคลียร์ไม่ได้เลยคุณออกจากจุดนี้ความสัมพันธ์ที่มันบาดลึกอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยเหมือนคนที่แบบโดนซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดเล่าแต่ความคิดของคุณคือเหมือนกับ คุณกำลังเจอคนที่เพิกเฉยต่อคุณมากๆคิงถือไม้พลอยพลอยแบบว่าไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาเนาะเป็นคนที่เย็นชาเอาแต่ตัวเองมากๆหรือโฟกัสที่การงานหรือโฟกัสแต่เออหน้าที่ตำแหน่งหรือความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงถ้าใครเจอกับไพ่ใบเนี้ยพลอยเห็นเลยแบบเออเหมือนเขาแบบเย็นชามากๆนะคุณกำลังเจอกับคนแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะเหมือนเป็นคนที่เออให้ความสำคัญกับตัวเองหรือไม่ทำอะไรเลยนะคะดูหน้าดูไพ่แบบเออเพิกเฉยเย็นชานะคะเราก็ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกคุณอะ เอ่ออาจจะหนึ่งกรณีที่หนึ่งไปรู้ว่าเขามีครอบครัวนะคะหรือสองคุณเป็นครอบครัวเนี่ยมันเหมือนมีเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะอดีตเป็นอัศวินถือดาบการทะเลาะ คือถ้าคุณไปรู้ว่าเขามีครอบครัวก็เกิดการทะเลาะมีปากเสียงหรือไม่สบายใจหรือมีความ ปัญหากันนะเนาะแต่ถ้าคุณไปรู้เอ่อคุณเป็นครอบครัวอยู่เหมือนกับคุณก็รู้อะไรบางอย่างหรือทะเลาะกันเนี่ยไพ่ถึงเป็นสิบดาบอัศวินถือดาบมาเนาะ ฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่าสามไม้มันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่มันเคยดีนะจิตใต้สำนึกคือความรู้สึกที่มันเป็นครอบครัวมันลดลงบ้านที่เคยมีสีเสาความสัมพันธ์ที่มันดูว่าเราจะไปกันแบบมั่นคงมันกลายเป็นสามสามไม้ที่แบบเหมือนเลื่อนลอยเหมือนที่มองออกไปข้างหน้าแล้วหาจุดหมายไม่เจออยู่แต่ความคาดหวังอยู่กับความที่มันรู้สึกแบบ แย่กับความสัมพันธ์นี้เพราะมันไม่ถูกเติมเต็มอีกแล้วมันรู้สึกว่าเออนะเขาทำอะไรบางอย่างที่มันเหมือนทำให้ทุกอย่างมันดูพังแล้วมันยากที่จะขยับขึ้นมานะคะความรู้สึกแบบไพ่บอกว่าคุณรู้สึกเหนื่อยค่ะสามไม้ยังยังคงมีความคาดหวังยังคงคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้แต่รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองอ่ะต้องเจอกับสิ่งนี้ที่มันยากที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะตัวเขาล่ะตัวเขาเนาะเป็นควีนถือดาบค่ะควีนถือดาบก็โอ้โหควีนถือดาบมีทั้งคิงถือดาบทั้งควีนถือดาบเลยไพ่ของคู่กรณีของคุณนะคะเออไพ่บอกว่าเขาอะเป็นควีนถือดาบละเหมือนคนที่เอาแต่ตัวเองจริงๆอย่างที่คุณคิดเลยแล้วก็จิตใต้สำนึกเขาก็เป็นคิงถือดาบคือคนที่แบบกันตัวเองละการที่เขาไม่พูดการที่เขาไม่ทำอะไรเลยนะคะมันแปลว่าเขาปกป้องตัวเองนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนก่อคดีที่รู้ว่าถ้าเขา พูดหรือแสดงออกอะไรมันมันจะเกิดปัญหาที่รุนแรงเกิดขึ้นอีกไพ่ในความคิดเขาเป็นสามดาบเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างมันนิ่งนะคะรู้ปัญหามันเคลียร์ไม่ได้ปัญหามันตัดจบในตอนนี้ไม่ได้นะคะก็คือ เอ่อเลือกที่จะแบบเพิกเฉยหรือแสดงออกถามเรื่องนี้จะเคลียร์เรื่องนี้เขาจะแสดงอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์ที่แบบตั้งกำแพงเลยไม่ต้องพูดเรื่องนี้พยายามกลบเกลื่อนหรือทำให้ทุกอย่างมันแบบผ่านไปในระยะเวลาที่เขายังไม่เหมาะสมที่จะพูดหรือเขาไม่สามารถ ตัดจบเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆอะค่ะเขาก็จะไม่พูดนะคะแล้วก็พยายามแสดงอารมณ์ด้วยนะไพ่บอกว่าคิงดาบควีนดาบคือคนที่แบบเหวี่ยงนะคะเหวี่ยงเหวี่ยงในที่นี้คือเหวี่ยงเพื่อปกป้องตัวเองเหวี่ยงเพื่อกันปัญหาที่เข้ามาในเรื่องของตัวเขาเองไพ่สองดาบเกิดขึ้นในอดีตเหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันแบบสื่อสารกันด้วยออนไลน์สื่อสารอ่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพราะเมื่อกี้ไพ่มีคนเก่าคนใหม่อาจจะมีการสื่อสารทั้งออนไลน์นะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันอยู่ห่างไกลกันก็ได้แล้วไพ่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคนนึงออกหน้าออกตาอีกคนนึงถูกซ่อนถูกเก็บไพ่เขาเองยังหาทางออกไม่ได้นะคะไพ่บอกว่าสองไม้สองดาบแสดงว่าหาทางออกไม่ได้เลือกไม่ได้ตัดสินไม่ได้เขาเองก็กำลังมืดมนหนทางเหมือนกันกับปัญหา ที่เกิดขึ้นนะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็ลังเลนะมีคนยื่นให้เขาต้องตัดสินว่าต้องเลือกต้องทำต้องต้องอย่างนี้ถ้าพวกคุณทะเลาะกันเองในกรณีที่ทะเลาะกันเองเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ เอ่อผ่อนปลนเรื่องบางเรื่องให้ให้มันกลับมาดีได้นะคุณรอการเคลียร์ถ้าความสัมพันธ์ของเราทะเลาะกันแค่สองคนไม่มีมือที่สามนะคะก็แปลว่าคุณก็รอให้เขาเคลียร์แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์เพราะสามดาบอยู่ในความคิดเขาคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วเขายังไม่พร้อมเขายังไม่อยากทำอะไรทิฐิค่อนข้างแรงอารมณ์ค่อนข้างแรงแต่ถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์สามเศร้า บอกเลยว่าเขาก็ยังไม่พร้อมคุณนะต้องการมันเป็นสามไม้คุณเองก็ต้องการเคลียร์นะคะเคลียร์เรื่องนี้นะคะความสัมพันธ์สามเศร้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาเองเคลียร์ไม่ได้สองดาบนะคะสองดาบก็คือเอ่อผ้าที่ถูกมัดตาอยู่นะคะแล้วก็มือที่ถือไว้จะตัดอะไรไปก็ยังไม่สามารถตัดได้เขารู้สึกว่าอ่ามันมันไม่สามารถเลือกได้ถึงเลือกที่จะเป็นทั้งควีนดาบ คิงดาบที่ปกป้องแล้วก็ ตั้งดาบเลยอะค่ะเนาะเออพอพูดเรื่องนี้ขึ้นใส่อารมณ์มาทันทีอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมาดูกันค่ะนะถ้าไม่ใส่อารมณ์ก็ดูเหมือนมีทิฐิแล้วก็นิ่งนะคะไม่ไม่พยายามทำอะไรมาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่แบบคุณรู้สึกยังไงหนักๆกับเรื่องนี้เลยอะค่ะเนาะมาดูกันนะคุณอยากจะแก้ไขไหมหรือคุณอยากจะทำยังไงนะมาดูความรู้สึกของคุณนะ ขอดูค่ะ ไพ่บอกว่าสี่ถ้วยนะคะการขอโอกาสการพูดการคุยการตัดสินโอ้สองดาบก็มาเขาก็เคลียร์ไม่ได้คุณก็ตัดสินไม่ได้ไพ่บอกว่าแปดไม้อะคุยกันให้มันรู้เรื่องนะคะเออนะ เอาเรื่องนี้ให้มันจบไม่ว่าจะคุยกันกี่รอบก็ควรจะเคลียร์นะเพราะไพ่บอกว่าสี่ถ้วยนะจะมานั่งนิ่งแล้วมีตัวเลือกอย่างนี้ไม่ได้นะความรู้สึกของคุณก็คือนะบางครั้งเรื่องนี้ถ้าทะเลาะกันสองคนมันง้อกันบ่อยเกินไปละมันควรเคลียร์ได้แล้วไม่ไม่ควรคาราคาซังปิดตาสองดาบมาอีกแล้วเนาะปิดตาแล้วไม่ยอมทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ปิดหูปิดตาไม่สนใจเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ฉะนั้นคุณเหมือนไพ่สองดาบอะคุณเองก็รู้สึกคล้ายๆเขาแหละนะไปจากจุดนี้ไม่ได้ฉะนั้น คุณกับเขามันมันมันหาทางออกไม่ได้แต่ของเขาคือ ไม่พร้อมจะเคลียร์ไม่พร้อมจัดการใดๆทั้งสิ้นแต่ของคุณคือ มันถึงเวลาต้องเคลียร์เออต้องเลือกสักอย่างนะเพราะว่าจะมาแบบนั่งไม่เอาอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยเนาะไพ่บอกว่าเก้าเหรียญถ้าเคลียร์ก็เคลียร์ให้มันจบคุณก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียวคุณก็พร้อมที่จะตัดสินนะฮะอย่ามาทำตัวแบบเออลอยไปลอยมาชายแบบนี้นะจะเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะฮะไพ่บอกเลยคุณก็พร้อมที่จะแบบเออถ้ามันต้องตัดสินก็ก็ตัดสินมาเลยนะการที่จะอยู่คนเดียวคุณก็พร้อมแต่ว่าอย่ามาทำคาราคาซังพอคุณจะถอยนะเขาก็กลับมาดึงนะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณอยากจะหลุดออกจากสถานการณ์นี้อยากจะดูแลตัวเองก็ได้ถ้าจะดูแลกันก็มีแค่เราแต่ถ้าจะแบบ แต่ถ้าจะแบบว่า ไม่เลือกคุณคุณก็พร้อมอะความรู้สึกคุณอะนะเออไม่อยากแบบเป็นสองดาบที่มันคาราคาซังแบบนี้ดูเขาสิจริงๆแล้วลึกๆเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะคะสิ่งที่เขาไม่พูดออกมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงที่เขาไม่ยอมตัดสินนะคะขอดูหน่อยค่ะ หรือเขาไม่ยอมมาเคลียร์กับคุณเนี่ยเขารู้สึกนึกคิดยังไงคะ The Hangman นะคะ The Hangman นะคะก็รู้ทุกอย่างแต่ไม่อยากไม่อยากแก้ไขนะเขาบอกว่ามันเป็นพันธะผูกพันบางอย่างที่เขาก็ไม่อยากหลุดออกไปจากตรงนี้เลือกที่จะนิ่งดีกว่าเลือกที่จะปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้คิงดาบมาอีกแล้วเนาะคิงดาบคิงดาบก็แปลว่านะปกป้องตัวเองกันกันที่จะพูดเรื่องนี้กันที่จะให้คนอื่นเข้ามาแล้วพูดอะไรเงี้ยแล้วก็วางเฉยมากๆนะคะทั้งคิงดาบคิงเหรียญมานะธาตุดินก็มาเกี่ยวข้องได้นะมังกรพฤษภกันทีนี้บอกว่าเขารู้ทุกอย่างเลยค่ะว่าใครต้องการอะไรจากเขาใครต้องการสิ่งที่จะให้เขาทำอะไรบอกเลยว่า ไม่ทำอ่ะเออยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมนะยังยังจะเป็นอย่างนี้แล้วก็กันตัวเองมากๆนะคะก็คือทิฏฐิแล้วก็อยากถือไว้สองมือแบบนี้อารมณ์แบบถ้าคุณมีปัญหากันสองคนเขาก็อยากจะมีชีวิตอิสระคือถ้าเงียบหายกันไปแยกกันไปก็ก็อยู่กันต่างคนต่างอยู่ก่อนอารมณ์แบบนี้แต่ถ้ามีมือที่สามนะบอกเลยว่าเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ต้องการจัดการอะไรทั้งนั้นนะคะป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยอืมมาดูซิว่านะคะเขานะคะความรู้สึกเขามีต่อคุณเนี่ยตอนนี้มันเป็นความรู้สึกแบบไหนเป็นความรักไหมหรือความรับผิดชอบหรือผูกพันนะคะหรือพันธะผูกพันนะคะมาดูกันว่า ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ The Lover ตัดไม่ได้ค่ะเลือกไม่ได้ด้วยตัดก็ไม่ได้ The Lover คือรักทางเลือกคนหนึงก็อยู่มาแสนนานอยู่มาแล้วก็เป็นคนดีเออ support ดูแลกันมาเป็นครอบครัวบุกเบิกทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันแต่คนหนึงก็เป็นโอ้โหอะไรที่มันเหมือนกันน่ะอารมณ์ความรู้สึกนะเรื่องของความสัมพันธ์หรือเออสิบแปดบวกอะมันมามันมาพร้อมกับสิ่งนั้นคนหนึงก็ตัดไม่ได้คนหนึงก็ปล่อยไม่ได้ถ้าถามว่าเป็นความรักไหมมันก็บอก The Lover มันก็เป็นรักความรักในระดับหนึ่งถ้าคุณมาก่อนมันก็เป็นความรักที่เป็นความรักผูกพันแต่ถ้าคุณมาทีหลังมันก็เป็นความความสัมพันธ์ที่มันแบบตื่นเต้นเร้าใจในตอนนี้นะคะทีนี้ไพ่สามดาบมาก็บอกเลยว่าตัดไม่ได้นะคะสามดาบเสียบกลางใจนะคะเป็นความรักที่ตัดคุณก็ออกไปไม่ได้เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะมีทั้ง เก่าหรือใหม่นะเขาก็ยังพร้อมที่จะแบบเออให้มันไปด้วยกันนะเด็กเอ่อหนึ่งไม้ขึ้นมาเนาะอืมนะไม่ยอมตัดหรอกค่ะนะถึงว่าจะมีปัญหาไม่ได้มานอนด้วยกันทุกวันไม่ยังทะเลาะกันแยกกันหรือมีปัญหาเขาก็ไม่สามารถที่ไพ่ใบแรกก็คือบอกว่า เออเลือกไม่ได้อยู่แล้วทีนี้ใบสำคัญก็คือเขายังพร้อมที่จะจับไว้ไม่ยอมปล่อยสิ่งที่เขาไม่ทำในวันนี้ก็คือความรู้สึกที่เขาก็ยังมีความเออหนึ่งนะถ้าคุณมาก่อนมันเป็นความผูกพันค่ะนะไพ่ The Lover ขึ้นมาแต่ถ้าคุณมาทีหลังนะคะมันก็เป็นความรุ่มหลงนั่นเองนะคะที่เขาไม่สามารถเอ่อ ตัดคุณออกไปได้คือความรู้สึกแบบนี้เลยที่เขามีนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่ เอ่อสิบหกถึงสามสิบเอ็ดสิงหาแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างคะ เจ็ดไม้เท้ามีการบล็อกการปิดกั้นกันหรือเปล่า จะเป็นโซเชียลจะเป็นความรู้สึกปฏิกิริยาอะไรก็ได้นะคะที่แบบเหมือนป้องกันปลดเอ่อปิดกั้นนะคะแล้วก็มีไพ่สองเหรียญมีไพ่ Judgment แล้วก็เก้าไม้เท้าไพ่บอกว่านะคะถึงแม้จะปกปิดกั้นขนาดไหนความสัมพันธ์มันยังต้องดึงกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้สองเหรียญประคับประคองคนที่ถือสองมือยังคงถือสองมือนะคะไพ่บอกว่าถ้าพวกคุณเงียบหายไปเขาจะติดต่อมาหรือการพูดคุยแต่ถ้าถามว่า ความสัมพันธ์จะไปยังไงก่อนหน้านี้คุณเจออะไรอยู่สภาวะมันจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะก้าวไม้เกิดขึ้นนะคะไปกันต่อแบบเหนื่อยๆไปกันต่อแบบว่ามีบาดแผลนะความรู้สึกแย่แต่เหมือนคุณจะได้รู้อะไรบางอย่างนะคะเหมือนคุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างขอขยายหน่อยค่ะ นะคะเรื่อง อืมนะคะ อ่ะเอาง่ายๆเลยนะคุณจะรู้เรื่องคู่กรณีของคุณเยอะขึ้นคู่กรณี ในความหมายก็คือ คนที่กำลังเอ่อเช่นคุณมีสามีคู่สามีก็คือคู่กรณีของคุณนะคะคุณจะรู้เรื่องของเขามากขึ้นเกี่ยวข้องกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะนะคะแล้วมันทำให้คุณกังวลนะคะคุณจะค่อนข้างเหนื่อยถึงแม้ว่าพยายามบล็อกแล้วมีกำแพงแล้วอะไรแต่มันยังมันยังเป็นการที่ตัดกันไม่ได้นะคะฉะนั้นเรื่องของคนคนนั้นน่ะมือที่สามอ่ะที่ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังเนาะคนอีกคนหนึ่งที่แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่เนี่ย นะคะก็ คนที่มาทีหลังคุณก็นึกถึงคนที่มาก่อนแล้วกันส่วนคนที่มาก่อนก็ให้นึกถึงคนมาทีหลังพวกคุณจะรู้เรื่องของกันและกันมากขึ้นแล้วเศร้าใจแล้วก็ไม่สบายใจนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะแบบ เออมีมีมีคำพูดหรือการกระทำบางอย่างมากระทบคุณนะคะแล้วก็ The Moon ค่ะนะคะนะคะ The Moon ความหวาดระแวงที่จะเกิดขึ้นนะคะความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนนะคะรู้สึกได้ว่านะคะอ่ะอ่ะไปสายมูเล็กๆนะสายมูเล็กๆกำลังรู้สึกว่าทำไมแฟนของตัวเองถึงไปหลงคนคนนี้มากนะคะเพราะว่าไพ่สองใบนี้มันมานะความรุ่มหลงความหลอกหลอนนะคะฉะนั้นไพ่ อาจจะถ้าใครไม่เชื่อเรื่องสายมูก็ปล่อยผ่านไปเนาะคุณจะรู้สึกแบบนั้นแหละว่าทำไมเขาถึงหลงได้ขนาดนี้ทำไมเขาถึงแบบมีความแบบ เออไม่หลุดสักทีไม่ตัดสินใจสักทีทั้งที่เออนะทั้งที่บอกเราว่ารักเรามากหรืออะไรบางอย่างเนาะฉะนั้นไพ่บอกว่ายังคงไปต่อค่ะแล้วก็มีความแบบ เออพลังงานแบบนี้นะคะคุณจะรู้สึกแล้วก็หรือมีคำพูดมาหลอกหลอนนะคุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยในช่วงสิบ สิบ เอ่อสิบห้าวันนี้เนาะครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหานะคะพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันแบบ เออคลุมเครือหรือเรารู้สึกแบบแปลกๆในความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดขึ้นนะคะเหมือนคุณจะรู้อะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะเออเนาะมาดูกันค่ะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกนะคะ เออใครไม่เชื่อเรื่องสายมูก็ปล่อยผ่านไปนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นแนวแบบแนวหลอกหลอนน่ะเออแนวแบบว่าคลุมเครือไม่ชัดเจนทำอะไรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมาดูกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ สิบดาบนะคะแล้วก็ไพ่ห้าดาบแล้วก็ไพ่สามถ้วยความสัมพันธ์นี้ยังเป็นแบบนี้ค่ะเนาะการทำอะไรลับหลังการทำอะไรที่ มีผลเนี่ยกับสุขภาพกับเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจมันเกิดขึ้นนะมันจะตามแบบทำให้คุณรู้สึกแย่สามถ้วยความสัมพันธ์สามเศร้าไม่ได้หายไปไหนเลยนะถ้าปัญหาของพวกคุณมีแค่สองคนนะคะก็นั่นแหละนะซ้ำๆเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงคุณอยากจะเดินหนีแต่ก็เดินหนีไม่ได้ด้วยเรื่องของเรื่องของอาจจะธุรกิจอาจจะมีลูกอาจจะมีอะไรเพราะว่ามีไพ่สามถ้วยขึ้นมามันเหมือนกิจกรรมที่ยังมีร่วมกันอยู่นะคะฉะนั้นเรื่องราวของพวกคุณไม่ได้จบลงง่ายๆในในภาวะที่คุณกำลังเจอนี้นะคะก็ยังคงต้องจะบอกคุณว่าปล่อยมันไปบ้างนะคะปล่อยมันไปเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่คุณยังหลีกเลี่ยงมันไม่ได้นะคะ อ่ะดูอีกนิดนึงนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรไหมคะขอดูหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรไหมหนึ่งถ้วย แปดถ้วยอ๋อแปดเหรียญขออภัยเจ็ดเหรียญค่ะนะคะโฟกัสที่สิ่งอื่นเถอะนะคะโฟกัสที่สิ่งอื่นนะคะคุณทำมาเยอะแล้วค่ะนะไพ่บอกว่าคุณทำมาเยอะแล้วก้มหน้าก้มตาทำดีทำแสดงความรักกับเขามาเยอะแล้วคุณให้ความรักเขาแบบเต็มๆนะคะฟูล้นเลยนะคะแล้วก็แปดเหรียญทำมาเสมอต้นเสมอปลายนะเออไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ความสัมพันธ์นี้ทะเลาะกันแค่สองคนหรืออะไรมันเป็นมาบ่อยๆอะค่ะแต่คุณก็พยายามมาวันนี้คุณอยู่นิ่งๆเถอะนะคุณทำมาเยอะแล้วรอดูผลของมันว่า สิ่งที่มันควรจะเป็นไปอยู่นิ่งๆค่ะนะไพ่บอกว่าอยู่นิ่งๆอย่าร้อนโยลนอย่าทุกข์จนเกินไปนะโฟกัสที่สิ่งอื่นโฟกัสที่การเงินการงานดีกว่านะแล้วก็ทุกอย่างมันจะถึงใกล้ถึงเวลาที่คุณจะเห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงคุณทำมาเยอะแล้วไพ่บอกว่าให้คุณอยู่เฉยๆเถอะนะให้คุณอยู่เฉยๆเถอะอย่าไปขมักเขม้นที่จะเออพยายามทำเลยเพราะว่า นะคะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะชาวราศีตุลได้นะคะความถูกต้อง กฎของ กฎของสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปนะอะไรที่มันคือความถูกต้องมันจะเกิดขึ้นค่ะนะเช่นถ้าคุณในแค่ชุกคู่เขา มันต้องเกิดขึ้นความถูกต้องชัดเจนมันจะมาเองนะคะฉะนั้นให้รออยู่นิ่งๆสิ่งที่กันที่คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะถ้าไม่ใช่คู่มันก็ต้องไปค่ะแล้วมันก็จะต้องมีสิ่งที่เป็นของคุณเข้ามาทดแทนอยู่แล้วนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะนะคะ เซียมซีอี้จริงค่ะ เซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ไหมคะ ใบที่แปดสิบแปดค่ะรู้จักใช้ความความอ่อนอ่อนน้อมนะคะนำสู่ความสำเร็จนะคะบางทีพูดไปลิ้นจะพันกันเนาะรู้จักใช้ความอ่อนน้อมนะคะนำสู่ความสำเร็จใช่ค่ะนะคะจริงๆเราไม่ต้องแข่งทุกทุกอย่างไปเราไม่ต้องสู้เสมอไปนะลองปล่อยเวลาแล้วก็ลองใช้ความนิ่งความเพิกเฉยหรือการพูดที่มันพูดด้วยเหตุผล ทำใจให้มันเป็นไปในเหตุและผลนะไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่ใช้อารมณ์นะวันหนึ่งคุณอาจจะได้เจอกับสิ่งที่อ๋อนี่เองคือจุดที่คุณต้องการนี่เองคือสิ่งที่มันจะแก้ไขปัญหาได้นะฉะนั้นรู้จักพูดรู้จักคิดวางแผนที่มันนิ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงหรือพูดซ้ำซากกับเรื่องเดิมๆก็ได้นะคะฉะนั้น อ่อนโยนหรือใช้พลังงานของความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ พูด พูดให้น้อยนะคะพูดให้น้อยและหาเหตุผลมากกว่านะมันจะมันจะนำไปสู่ความสำเร็จของคุณก็ได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกให้คุณนิ่งคุณก็ควรจะนิ่งแล้วก็รอดูค่ะมันจะได้แบบไม่คาดหวังแล้วก็จะไม่เหนื่อยไม่เจ็บกับเรื่องนี้จนเกินไปนะเพราะว่าเขาตั้งดาบเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้การที่เรียกว่าผลประโยชน์หรือการกระทำของเขาให้เขาเป็นไปต่อได้นะฉะนั้นถ้าเราไปแข่งเขาก็แข่งค่ะนะคะไม่มีทางยอมอ่อนลงมาหรอกนะคะโอเคค่ะชาวราศีสิงห์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ